PDPC แจงผลงาน 1 ปี รับเรื่องร้องเรียนกว่า 300 เรื่อง ปีหน้าเร่งสร้างมาตรฐานใหม่ กฎหมาย PDPA พร้อมเดินหน้าแผนแม่บท 4 ปี เพิ่มความเข้มข้นในการควบคุมดูแลติดตามตามกฎหมาย สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPC แถลงภารกิจครบ 1 ปี หลังประกาศใช้กฎหมาย PDPA พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562 มีการจัดทำและดำเนินการกฎหมายลำดับรอง 9 เรื่อง เปิดให้มีการรับแจ้งเรื่องร้องเรียน พบมีการละเมิดกว่า 200 เรื่อง พร้อมเดินหน้าแผนแม่บท 4 ปี 2567 ถึง 2570 คุมเข้มป้องกันการละเมิด พร้อมเสริมเทคโนโลยีการส่งเสริมและคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ยกระดับเป็นที่ยอมรับในระดับสากล
ครับวันนี้นะครับมีการจัดการประชุมสัมมนานะครับในการระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำร่างแผนแม่บทนะครับการส่งเสริมและการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศในระยะ 4 ปีข้างหน้านี้นะครับซึ่งได้มีการเชิญ stakeholder ที่สำคัญนะครับก็คือคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะคณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญทั้ง2คณะนะครับซึ่ง คณะกรรมการทุกคณะนะครับก็ได้มาให้ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะขับเคลื่อนการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศไทยนะฮะในห้วงอีก 4 ปีข้างหน้านะครับซึ่ง ทางทุกภาคทุกท่านก็มีความเห็นว่าจะขับเคลื่อนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้เกิดความเชื่อมั่นในทุกภาคส่วนนะทั้งประชาชนทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับให้มีความเชื่อมั่นในการที่จะ เกิดการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศในระดับสากลนะครับ ก็นะในส่วนของภาคบ่ายก็จะมีการแถลงเรื่องของ การดำเนินการของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในรอบปีที่ผ่านมานะครับว่าหลังจากที่ กฎหมายมีผลบังคับใช้แล้วในห้วงปีที่ผ่านมานั้นสำนักงานได้มีการดำเนินการอะไรไปบ้างนะครับมีการในส่วนของการ มีเรื่องร้องเรียนต่างๆที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามาจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับก็มีการรายงานก็แล้วสำนักงานก็มีการ แถลงนะครับว่าก็มีเรื่องของการพิจารณา ดำเนินคดีเรื่องของพิจารณาเรื่องร้องเรียนต่างๆไปกว่า70คดีแล้วนะครับก็ในส่วนของส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการในช่วงปีแรกๆก็จะเป็นเรื่องของการ ตักเตือนนะครับให้แก้ไขนะครับในหน่วยงานต่างๆที่ไม่ได้ที่มีการฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็จะมีการ ให้แก้ไขและก็ตักเตือนแต่ในห้วงปีถัดไปนะครับหลังจากที่ตักเตือนแล้วนะครับแต่ถ้ามีการทำผิดซ้ำนะครับสำนักงานก็อาจจะคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะมีการสั่งลงโทษต่อไปนะครับนี่ในส่วนของเรื่องของการ สร้างความเชื่อมั่นนะครับให้เกิดว่าสำนักงานนั้นก็มีการบังคับใช้กฎหมาย PDPA อย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของประโยชน์นะฮะของกฎหมาย PDPA นะครับว่าประโยชน์ของกฎหมาย PDPA นั้นมีก็ทำให้เกิดการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศนะฮะถ้าเกิดเหตุการณ์รั่วไหลนะของข้อมูลส่วนบุคคลนะอย่างที่ผ่านๆมานั้นนะครับ ก็ประชาชนข้อมูลของส่วนบุคคลของประชาชนก็เกิดการคุ้มครองนะครับใครจะไปดาวน์โหลดนะหรือใครไปเอามาใช้เนี่ยก็ผิดกฎหมายอาจจะถูกดำเนินคดีทาง กฎหมายที่เกี่ยวข้องได้นะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายทางพรบคอมพิวเตอร์นะฮะหรือว่าพรบอื่นๆที่จะนำไปใช้ในการเอาผิดเรื่องของการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลนะครับและมีการแถลงเรื่องถึงเรื่องของการที่ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะเอาจริงเอาจังเรื่องของการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลนะครับมีการร่วมมือกับตำรวจไซเบอร์นะครับทางในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติด้วยหรือสกมช.นะครับเราผนึกกำลังกันในการที่จะเฝ้าระวังนะฮะถ้ามีการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเราก็จะดำเนินการ จับกุมดำเนินคดีนะฮะที่เกี่ยวข้องต่อไปอันนี้ก็เป็นส่วนที่พยายามจะสร้างความเชื่อมั่นให้เกิด แก่ประชาชนและหน่วยงานทุกภาคส่วนในส่วนของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับงั้นใน ห่วงต่อไปนะครับก็จะประชาชนขอให้ เชื่อมั่นได้ว่านะครับ หน่วยงานที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะดูแลนะรักษาในส่วนของคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนอย่าง ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะในเรื่องของการกระตุ้นใน ส่วนของภาคประชาชนนะคะที่ให้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่นนะคะช่วงแรกก็มีการ ตื่นตัวอยู่พอสมควรแล้วเหมือนช่วงหลังๆก็มีการแผ่วไปบ้างเราจะมีมาตรการอย่างไรที่ทำให้ประชาชนได้รู้สึกว่าควรจะต้องเล็งเห็นความสำคัญมากกว่านี้อะค่ะ
ครับก็สำนักงานก็จะเดินหน้านะครับให้ความรู้ประชาชนในทุกช่องทางนะครับจะเร่งผลิตในส่วนของสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นอินโฟกราฟิกที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตามกฎหมาย PDPA นะครับเร่งในจัดของการฝึกอบรมต่างๆนะครับเราจะมีส่วนในส่วนของการที่จะ เขาเรียกว่ารับรองหลักสูตรเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งในช่วงเดือนปลายเดือนกันยานะครับจะเริ่มมีหลักสูตรนะฮะที่เป็นหลักสูตรที่ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลให้การรับรองนะครับเพราะที่ผ่านมานั้นประชาชนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อาจจะ อยากจะได้ความรู้นะอยากจะมีหลักสูตรที่ไปเรียนแล้วเนี่ยบอกว่าสำนักงานรับรองนะครับตรงนี้ก็สำนักงานก็จะเดินหน้าในการที่จะรับรองหลักสูตรที่มีอยู่ในท้องตลาดนะฮะตรงนี้ก็จะได้เป็นเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นนะครับในการเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนและอนาคตนะครับสำนักงานก็จะมีเรื่องของการจัดวัดนะฮะในส่วนของความรู้ด้าน PDPA นะครับก็อาจจะมีการจัดในส่วนของการทดสอบความรู้นะครับเพื่อที่จะวัดระดับความรู้ความเข้าใจ PDPA นะครับซึ่งหน่วยงานต่างๆก็สามารถจะนำตรงนี้ไปใช้นะฮะในการที่จะ ไปสู่ความก้าวหน้าทางอาชีพในสายงานที่เกี่ยวข้องได้ต่อไปครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากในเรื่องของภาค ในเรื่องของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของเรื่องนี้ค่ะถ้าต้องการปรึกษาหรือว่าต้องการความเข้าใจอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้าไปโทรปรึกษาสายด่วนหรือว่าเข้าไปปรึกษาที่ทางสำนักงานได้เลยไหมคะ
ครับก็ประชาชนครับถ้าได้รับความเดือดร้อนนะครับจริงๆแล้วกฎหมาย PDPA มีข้อดีนะครับถ้าท่านได้รับความเดือดร้อนนะครับหมายถึงว่าถ้าหน่วยงานต่างๆละเมิดนะมีการละเมิดคือไม่ปฏิบัติตามมีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของท่านไปโดยไม่รับความยินยอมนะฮะจริงๆท่านสามารถจะ หารือกับหน่วยงานเหล่านั้นได้นะครับบอกเขานะฮะว่าท่านมีสิทธิ์ในการที่จะบอกให้เขาลบข้อมูลของท่านนะฮะออกจากฐานข้อมูลของหน่วยงานเหล่านั้นนะครับอันนี้ถ้าเกิดเขาไม่ได้รับความยินยอมหรือเขาไม่มีเหตุผลไม่มีฐานทางกฎหมายในการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของท่านเนี่ยท่านสามารถจะ ติดต่อเขาให้ลบข้อมูลเหล่านั้นได้นะครับแต่ถ้าติดต่อแล้วไม่เป็นผลนะครับท่านก็สามารถที่จะร้องเรียนเข้ามายังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็สามารถที่จะนำเรื่องให้คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญตามกฎหมายเนี่ยนะครับพิจารณาเพื่อที่จะสั่งให้หน่วยงานเหล่านั้นแก้ไขนะครับหรือตักเตือนหรือว่าถ้าเกิดตักเตือนแล้วไม่เป็นผลก็อาจจะมีการปรับลงโทษต่อไปอันนี้ในส่วนของถ้าเกิดประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับถ้าเกิดประชาชนอยากได้รับความรู้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูทางเว็บไซต์ของสำนักงานนะครับตอนนี้ก็ยังมี Facebook PDPC Thailand นะครับที่สามารถประชาชนสามารถเข้าไปหาความรู้สำนักงานก็จะมีการเผยแพร่เป็นอินโฟกราฟิกที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย PDPA นะครับให้ประชาชนเป็นอินโฟกราฟิกที่จะ เข้าใจง่ายนะครับท่านประชาชนก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดมา ศึกษาได้นะครับแต่ว่าถ้ามี ศึกษาแล้วยังอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมสามารถโทรเข้ามานะฮะ ยังสำนักงานได้นะครับที่เบอร์ 02-142-1033 นะครับก็เราจะมีสายมีพนักงานนะคอยที่จะรับสายแล้วก็ให้ความรู้แก่ท่านเบื้องต้นนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะการปฏิบัติตามกฎหมาย PDPA ครับ